สวัสดีครับมุมสังเวียนนะครับวันนี้มุมสังเวียนจะมาเกาะติดตาชั่งนะครับบวกกระแสเรทในมวยช่องสามนะครับศึกจ้าวมวยไทยถ่ายทอดสดถึงช่องสามขึ้นชกกันในวันเสาร์ที่สิบตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับเวลา สิบสองนาฬิกายี่สิบนาทีโดยประมาณนะครับมุมสังเวียนก็เลยถือโอกาสนี้นะครับนำข้อมูลเกาะติดตาชั่งบวกกระแสเรทมาฝากกับแฟนมวยทุกท่านเพื่อเก็บไว้พิจารณาสำหรับการลงทุนกันนะครับก่อนอื่นนะครับก็ต้องขอฝากกับแฟนๆเอาไว้ด้วยนะครับสำหรับแฟนๆท่านใดที่รับชมแล้วชอบนะครับก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดถูกใจกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจที่ดีให้แก่กันด้วยนะครับแล้วก็ขอบคุณนะครับผู้ใหญ่ใจดีที่ให้การสนับสนุนขอบคุณนะครับสบอเบสสองเจ็ดเก้าลุ้นสนุกทุกสังเวียนมวยเดี่ยวมวยสเต็ปออกตัวระหว่างยกโปรโมชั่นจัดเต็มสนใจก็ลอง add ไลน์เข้าไปสอบถามข้อมูลกันได้นะครับโดยที่ add ไลน์เข้าไปที่ แอท เอส บี บี สองเจ็ดเก้า มีระดับหน้าก่อนนะครับ แอท เอส บี บี สองเจ็ดเก้า เราจะมาเริ่มการเกาะติดตาชั่งกันเลยนะครับโดยที่ผมโดยที่ ศึกจ้าวมวยไทยนะครับถ่ายทอดสดทางช่องสามขึ้นชกกันในวันเสาร์ที่สิบตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับเวลา สิบสองนาฬิกายี่สิบนาทีโดยประมาณนะครับวันนี้ผลงานการประกบคู่มวยก็เป็นหน้าที่ของเสี่ยสมหมายสกุลเมตตานะครับประธานกลุ่มพลังใหม่ประกบไว้ค่อนข้างที่จะน่าดูน่าชมเป็นอย่างยิ่งนะครับเพราะว่ามีมวยรอบให้ลุ้นกันถึงสองคู่แล้วก็มีการป้องกันแชมป์รุ่นซูเปอร์ไลท์เวทนะครับเวทีมวยสยามอ้อมน้อยอีกหนึ่งคู่นะครับถือว่าน่าดูน่าชมเป็นอย่างมากเลยนะครับ มาเริ่มกันที่คู่ที่หนึ่งก่อนนะครับคู่ที่หนึ่งนี้เป็นมวยรอบท็อปวันมวยมันพันดุครั้งที่สองนะครับมาดูที่ฝ่ายแดงนะครับนัดที่สองครับนัดนัดแรกนี่ทั้งคู่แพ้มานะครับวันนี้เป็นนัดที่สองนะครับคนแพ้นี่โอกาสจะตกรอบค่อนข้างสูงนะครับคนชนะถึงจะมีโอกาสลุ้นเข้ารอบต่อไปในนัดต่อไปได้นะครับมาดูที่ฝ่ายแดงก็คือเพชรดำชอเขาอยู่ฮะอีซูซุนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินก็คือซุปเปอร์โจ๊กเกียรติศักดิ์นาวีพิกัดหนึ่งร้อยสามสิบห้าปอนด์นะครับเมื่อเช้านี้ต้องบอกว่าฝ่ายแดงเพชรดำนี่มาน้ำหนักค่อนข้างจะเกินไปเยอะเลยนะครับมา หนึ่งร้อยสามสิบแปดจุดสี่ ลดไปถึง สามจุดสี่ เลยนะครับแล้วก็ลดเสร็จเป็นคนสุดท้ายเลยนะครับลดนานด้วย ส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินซุปเปอร์โจ๊กนี่มา หนึ่งร้อยสามสิบห้าจุดแปด ลดไปจุดแปดสบายๆนะครับ ทางด้านฝ่ายแดงนะครับ เพชรดำนี่ก็ด้วยวัยสิบเจ็ดปีนะครับฟิตซ้อมอยู่ที่ชอโคยูฮะอีซูซุนะครับโดยมีเสี่ยชาญฉลาดทองดีเป็นผู้จัดการหัวหน้าคณะนะครับเป็นมวยขวานะครับเปิดเกมเตะต่อยแรงขยันนะครับในล็อกรัดมัดตีแต่ว่าวันนี้ต้องบอกว่าน้ำหนักมาเกินค่อนข้างเยอะนะครับลดเสร็จคนสุดท้ายลดนานด้วยแล้วก็ชกคู่แรกช่วงเที่ยงนะครับผมมองว่าพละกำลังในการใช้ในการลดน้ำหนักช่วงเช้าค่อนข้างเยอะนะครับ ทำให้พละกำลังเหลือขึ้นชกในเวทีอาจจะเหลือไม่เต็มร้อยนะครับเพราะว่าใช้พละพลังพละกำลังหรือว่าเรี่ยวแรงในการลดไปช่วงเช้าเยอะนะครับอาจจะฟื้นตัวไม่ทันนะครับเพราะว่าชกคู่แรกช่วงเที่ยงด้วยนะครับการยืนระยะท้ายๆมองดูว่าน่าจะมีปัญหานะครับส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินซุปเปอร์โจ๊กนะครับด้วยวัย ยี่สิบสอง ปีฟิตซ้อมอยู่ที่เกียรตินาวีนะครับค่ายทหารเรือนะครับโดยที่ทางด้านฝ่ายน้ำเงินก็รับใช้ชาติเป็นทหารเรืออยู่ด้วยนะครับแล้วก็มีพันจ่าเอกสมัยจำปาแก้วนะครับเป็นคนดูแลการฟิตซ้อมนะครับเป็นมวยขวานะครับ เป็นมวยสองแข้งสองกาดนะครับอาวุธมวยไทยครบเครื่องเลยนะครับหมัดเท้าเข่าศอกนะครับเตะหนักต่อยแรงในเปิดเกมไล่แขนกดแขนล็อกรัดมัดตีเหมือนกันนะครับน้ำหนักมาค่อนข้างดีสบายๆนะครับคู่นี้นะครับเรทช่วงเช้านะครับหลังจาก เรทก่อนชั่งนะครับเปิดมาอยู่ที่ซุปเปอร์โจ๊กสิบเก้านะครับหลังชั่งนะครับน้ำดูว่าเพชรดำน้ำหนักเกินค่อนข้างเยอะนะครับเรทไหลต่อไป สิบเอ็ดแปด อยู่ที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับ สิบเอ็ดแปด อยู่ที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับหลังชั่งเสร็จนะครับพอดูว่าทางด้านฝ่ายแดงเพชรดำนี่ลดน้ำหนักเยอะแล้วก็ลดน้ำหนักนานด้วยมองดูว่าพละกำลังในการขึ้นชกอาจจะเหลือน้อยนะครับต้องบอกก่อนว่าเรท กว่าเรท สิบเอ็ดแปด นี้ช่วงหลังชั่งนะครับแต่ว่ากว่าจะถึงเวลาชกจริงเวลาเที่ยงนี่เรทอาจจะมีการขยับอีกนะครับไม่รู้ว่าจะไหลขึ้นหรือไหลลงนะครับแต่ว่าเรทหลังชั่งนี้ล่าสุดนะครับอยู่ที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับซุปเปอร์โจ๊กเกียรตินาวีนี่ สิบเอ็ดแปด เลยนะครับวันนี้ผมก็เลยชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับซุปเปอร์โจ๊กเกียรติศักดิ์นาวีน้ำหนักมาดีกว่านะครับมองดูว่าชกคู่แรกด้วยคู่ต่อสู้อย่างเพชรดำนี่น้ำหนักมาลดเยอะแล้วก็ลดนานลดเสร็จเป็นคนสุดท้ายขึ้นชกคู่แรกผมมองว่าพละกำลังต้องใช้ในการลดน้ำหนักไปค่อนข้างเยอะอาจจะฟื้นไม่ทันเพราะว่าชกเป็นคู่แรกช่วงเที่ยงด้วยต้นๆอาจจะดูยืนระยะได้แต่ว่าท้ายๆบทเบียดไปแล้วผมมองว่าพละกำลังที่ใช้ในการลดน้ำหนักไป เยอะนะครับอาจจะเหลือน้อยในการขึ้นชกสุดท้ายแล้วน่าจะ มีแกว่งมียุบมีย่นมีเหี่ยวไปนะแล้วก็น่าจะเป็นทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับซุปเปอร์โจ๊กเกียรติศักดิ์นาวีเฉือนเอาชนะคะแนนไปได้นะครับคู่นี้มองไปที่ฝ่ายน้ำเงินเลยนะครับซุปเปอร์โจ๊กเกียรติศักดิ์นาวีเลทเปิด สิบเอ็ดแปด น้ำหนักมาดีกว่าครับ ส่วนคู่ที่สองนะครับเป็นการป้องกันแชมป์ซุปเปอร์ไลท์เวทเวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับพิกัดหนึ่งร้อยสี่สิบปอนด์นะครับโดยที่ฝ่ายแดงก็คือเสกสรรอขวัญเมืองส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินครับก้องไก่เอนี่มวยไทยนะครับพิกัดหนึ่งร้อยสี่สิบปอนด์เมื่อเช้าทั้งคู่มาหนึ่งร้อยสี่สิบปอนด์พอดีเท่าพิกัดไม่ต้องลดนะครับคู่นี้เป็นทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับก้องไก่นี่ดูจะได้เปรียบเรื่องรูปร่างได้ลอยกว่าได้สูงกว่านิดๆนะครับทางด้านเสกสรรนี่ก็วัยสามสิบเอ็ดปีแล้วนะครับฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยสอสมหมายนะครับโดยมีเสี่ยสมหมายสกุลเมตตาประธานกลุ่มพลังใหม่แล้วก็เป็นโปรโมเตอร์ผู้ประกบคู่มวยในวันนี้ด้วยนะครับเป็นผู้จัดการหัวหน้าคณะนะครับเป็นมวยขวานะครับเปิดเกม บู๊กาแลกกาชนอาวุธหลากหลายนะครับเตะขาต่อยหมัดฟันศอกในล็อกรัดมัดตีนะครับมีศอกสั้นที่อันตรายด้วยนะครับ ส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับ ก้องไกลนะครับด้วยวัย ยี่สิบ ปีฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยเกียรติกำธรนะครับโดยมีสารวัตรแกะนะครับร้อยตำรวจเอกธีรวัฒน์ชูกรนะครับเป็นผู้จัดการแล้วก็มีเสี่ยปิงเอนนี่มวยไทยนะครับให้การสนับสนุนนะครับเป็นมวยซ้ายนะครับเป็นมวยซ้ายฟอร์มสดเลยนะครับเตะซ้ายต่อยซ้ายนะครับศอกซ้ายหนักคมแล้วก็แม่นนะครับอาวุธหนักแรงต้นๆนี่ต้องบอกว่าคู่นี้นี่หนักแรงด้วยกันทั้งคู่นะครับใครโดนอาวุธใครก่อนนี่ต้องบอกว่าโอกาสหลับหล่นลงเปเป็นไปได้สูงเลยนะครับ แล้วก็คู่นี้เคยพบกันมาแล้วหนึ่งครั้งด้วยนะครับวันนั้นชกกันที่พิกัดหนึ่งร้อยสามสิบแปดต่อหนึ่งร้อยสี่สิบปอนด์นะครับวันนั้นเสกสรรต่อให้สองปอนด์แล้วก็เป็นทางด้าน ก้องไก่นะครับที่ชนะน็อกเสกสรรไปนะครับเสกสรรนี่พลาดไปโดนหมัดของทางด้านก้องไก่แล้วก็พ่ายน็อกไปในยกที่สองนะครับก็เลยวันนี้มีการแก้มืออีกครั้งหนึ่งนะครับแต่ว่าไม่มีการต่อน้ำหนักนะครับชกกันในพิกัดเท่าหนึ่งร้อยสี่สิบปอนด์ต้องบอกว่าก้องไก่นี่ดีกรีแชมป์อีซูซุครับครั้งที่สามสิบครั้งล่าสุดที่ผ่านมาเลยนะครับแล้วก็ฟอร์มสดมากเลยนะครับฟอร์มสิบกว่าสิบกว่าไฟแล้วยังไม่แพ้ใครเลยนะครับวันนี้ฟอร์มสดแต่ว่าชั้นมวยดูเป็นรองนะครับแต่ว่าหนุ่มกว่าสดกว่าห้าวกว่านะครับกระดูกมวยเบอร์มวยอยู่กับทางด้านฝ่ายแดงนะครับเสกสรรอขวัญเมืองแล้วก็เป็นเจ้าของแชมป์ด้วยส่วนความสดความห้าวความสูงความยาวอยู่กับทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับแต่ว่ากระดูกมวยเป็นรองนะครับแต่ว่าเคยชนะน็อกมานะครับ แล้วก็เป็นผู้ท้าชิงนะครับทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับวันนี้เรทเปิดอยู่ที่ฝ่ายแดงนะครับเสกสรรเจ้าของแชมป์ห้าสี่นะครับห้าสี่วันนั้นไปพลาดโดนหมัดของทางด้านก้องไกล พ่ายน็อกไปนะครับแต่ว่าวันนั้นต่อน้ำหนักสองปอนด์วันนี้ชกกันในพิกัดเท่านี่ผมมองผมชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับเสกสรรอขวัญเมืองเรทเปิดห้าสี่ผมมองว่ากระดูกชั้นมวยนี่ดูได้เปรียบนะครับน่าจะช่วยได้เยอะเลยนะครับต้นๆนี่อาจจะดูคู่คี่สูสีแต่ว่าต้องบอกว่าหนักแรงด้วยกันทั้งคู่นะครับใครโดนอาวุธหนักของใครก่อนโอกาสลงเปเป็นไปได้สูงนะครับแต่ว่าถ้าไม่มีนับไม่มีน็อกไม่มีหลับไม่มีหล่นนะครับท้ายๆผมมองว่าประสบการณ์ของทางด้านฝ่ายแดงนะครับเสกสรรอขวัญเมืองช่วยได้เยอะนะครับน่าจะเฉือนเอาชนะคะแนนทางด้านก้องไก่เอนนี่มวยไทยไปได้แบบสนุกแล้วก็ป้องกันแชมป์ได้สำเร็จนะครับคู่นี้เรทเปิดห้าสี่อยู่ที่ฝ่ายแดงเสกสรรนะครับมองไปที่ฝ่ายแดงนะครับเสกสรรอขวัญเมือง ส่วนคู่ที่สามนะครับเป็นคู่เอกนำรายการเป็น มวยรอบนะครับอีซูซุครับครั้งที่สามสิบเอ็ดนะครับนัดแรกของทั้งคู่นะครับสาย เอ นัดแรกของทั้งคู่นะครับฝ่ายแดงก็คือก้องไก่ก้องธรณีนะครับขออภัยด้วยครับก้องธรณีสอสมหมายส่วนฝ่ายน้ำเงินก็คือเอ็กตร้าลองสมัครอบจอุดรหรือว่าศรีลักษณ์มวยไทยนะครับพิกัดหนึ่งร้อยสามสิบแปดปอนด์ เมื่อเช้านะครับฝ่ายแดงก้องธรณีนะครับมา หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดจุดสี่ ขาดไปจุดหกนะครับน้ำหนักขาดนิดหน่อยนะครับส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับเอ็กต้ามาหนึ่งร้อยสี่สิบลดไปสองปอนด์นะครับแต่ก็ลดไม่นานนะครับลดไม่เยอะทางด้านฝ่ายน้ำเงินเอ็กต้านะครับ ทางด้านฝ่ายแดงนะครับ ฝ่ายแดงก็คือก้องธรณีนี่ด้วยวัย ยี่สิบสี่ ปีนะครับที่ซ้อมอยู่ค่ายมวยสอสมหมายนะครับอยู่ในความดูแลของเสี่ยสมหมายสกุลเมตตาประธานกลุ่มพลังใหม่นะครับแล้วก็เป็นโปรโมเตอร์ผู้ประกบคู่มวยในวันนี้ด้วยนะครับเป็นมวยซ้ายนะครับจังหวะฝีมือคล่องหลักเหลี่ยมดีอาวุธเร็วนะครับเชิงชกฉลาดดักเตะดักแทงนะครับในมีไล่แขนขวางหน้าไปหน้าขำเสียบขวางแทงแรงนะครับส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินเอ็กตร้านะครับด้วยวัย ยี่สิบสาม ปีนะครับที่ซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยศิริลักษณ์มวยไทยนะครับโดยมีหมาน้อยอุดรหรือว่าผู้ชงกิจขยันนะครับผู้จัดการหัวหน้าคณะนะครับ เป็นมวยขวานะครับรูปร่างดีสูงยาวเข่าแหลมนะครับในมีไล่แขนขวางหน้าไปหน้าค้ำเสียบขวางแทงแรงนะครับไล่แขนกดแขนล็อกรัดมัดตีนะครับเป็นมวยประเภทเข่าในเหนียวอีกหนึ่งคนนะครับนอกได้ในดีนะครับสำหรับทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับ คู่นี้ต้องบอกว่าเวทพิกัดนี้นะครับไฟล่าสุดของทั้งคู่นี่ฝ่ายแดงก้องธรณีชก แพ้คะแนนให้กับเดชศักดาวันนั้นชกไว้หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดปอนด์นะครับ ส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินเอ็กซ์ตร้านี่ไฟสุดท้ายนะครับที่ แพ้คะแนนให้กับลำน้ำมูลเล็กวันนั้นหนึ่งร้อยสามสิบสามปอนด์นะครับถ้าเทียบกันที่เวทพิกัดแล้วผมมองว่าทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับเอ็กซ์ตร้าเวทพิกัดนี้ดูจะได้เปรียบนะครับได้ใหญ่กว่านะครับเพราะว่าล่าสุดทั้งคู่ฝ่ายแดงชกไว้หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดปอนด์ฝ่ายน้ำเงินชกไว้หนึ่งร้อยสามสิบสามปอนด์วันนี้ต้องปล่อยมาเป็นหนึ่งร้อยสามสิบแปดปอนด์แต่ก็ผมมองดูว่าไฟสุดท้ายเวทของทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับเอ็กซ์ตร้าชกไว้ใหญ่กว่านะครับแล้วก็เลทนะครับเลทล่าสุดนะครับเปิดมาช่วงเช้าก่อนชั่งนี่ใครต่อรองนะครับใครต่อรองล่าสุดนี่เสมอฝ่ายน้ำเงินนะครับเอ็กตร้านะครับล่าสุดเลทหลังชั่งนี่เสมอเอ็กตร้านะครับแต่ก็ต้องแจ้งอีกครั้งนะครับ กว่าจะถึงเวลาชกนี่เลทอาจจะมีการขยับไหลต่อหรือไหลไหลรองนะครับแต่ว่าเลทหลังหลังชั่งนะครับ เสมอฝ่ายน้ำเงินเอ็กตร้านะครับคู่นี้ผมมองไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับเอ็กตร้าลองสมัครอบจอุดรหรือว่าศรีลักษณ์มวยไทยนะครับดูว่าเวทสุดเวทพิกัดที่ต่อยไว้ครั้งสุดท้ายดูใหญ่กว่านะครับดูได้เปรียบพิกัดเวทนะครับแล้วก็เป็นมวยเพศเปิดเกมสูงยาวเข่าแหลมด้วยนะครับทางด้านก้องธรณีเป็นมวยจังหวะฝีมือถอยนะครับตั้งรับดักเตะดักแทงมวยหลังจากสถานการณ์โควิดคลี่คลายกรรมการน่าจะชอบมวยเปิดเกมชวนทะเลาะมากกว่านะครับวันนี้ผมก็เลยชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับเอ็กตร้าลองสมัครอบจอุดรนะครับน่าจะเปิดเกมชวนทะเลาะอาศัยลูกขยันนะครับสุดท้ายน่าจะเฉือนเอาชนะคะแนนทางด้านก้องธรณีสอสมหมายไปได้แบบสนุกนะครับคู่นี้เลทเปิดเสมอฝ่ายน้ำเงินเอ็กซ์ตร้ารองสมัครอบจอุดรมองไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับเอ็กซ์ตร้ารองสมัครอบจอุดร ส่วนคู่ที่สี่หลังคู่เอกนะครับฝ่ายแดงก็คือหนึ่งอุบลสิทธิ์เชฟบุญธรรมส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินครับคอปเตอร์ ที บี เอ็ม ยิมพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบสองปอนด์นะครับเมื่อเช้าทั้งคู่มาหนึ่งร้อยยี่สิบสองปอนด์พอดีเท่าพิกัดไม่ต้องลดนะครับ คู่นี้ ทางด้านฝ่ายแดงนะครับหนึ่งอุบลนี่ดูจะได้เปรียบเรื่องรูปร่างนะครับได้ลอยกว่าได้สูงกว่านิดๆนะครับได้เปรียบเรื่องสรีระส่วนสูงนิดหน่อยนะครับทางด้านฝ่ายแดงหนึ่งอุบล ทางด้านหนึ่งอุบลนี่ด้วยวัยสิบหกปีนะครับฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยศิษย์เชฟบุญธรรมนะครับโดยมีเสี่ย เชฟกระทะเหล็กนะครับบุญธรรมภาคโคเป็นผู้จัดการหัวหน้าคณะนะครับเป็นมวยขวานะครับจังหวะฝีมือคล่องครบเครื่องนะครับหลักเหลี่ยมดีมีตีนหน้าออกได้ดีนะครับในไล่แขนกดแขนล็อกรัดมัดตีนะครับขวางหน้าไปหน้านะครับเตะตั้งขวางคานะครับเตะและตั้งแทงและเตะและพับแทงแล้วคานะครับ แล้วก็มีลูกศอกสั้นที่อันตรายด้วยนะครับส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับคอปเตอร์นี่ด้วยวัย สิบเก้า ปีนะครับฟิตซ้อมอยู่ที่ ที บี เอ็ม ยิมนะครับโดยมีเสี่ยตั้มนะครับกิตกิรติเจริญลาภนะครับเป็นผู้จัดการหัวหน้าคณะนะครับเป็นมวยขวานะครับบูเปิดเกมเข่าในล็อกลัดมัดตีศอกสั้นอันตรายนะครับ ศอกเข่าในเหนียวแน่นแข็งแกร่งแข็งแรงเลยนะครับคู่นี้พลิกสถิติแล้วเคยพบกันมาแล้วหนึ่งครั้งนะครับในพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบปอนด์นะครับแล้วก็เป็นทางด้านฝ่ายแดงหนึ่งอุบลสิทธิ์เชฟบุญธรรมที่เบียดเอาชนะคะแนนมาได้นะครับวันนี้เป็นการแก้มือของทางด้านฝ่ายน้ำเงินคอปเตอร์นะครับแล้วก็มีการปรับพิกัดเวทเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบสองปอนด์นะครับซึ่งดูแล้ววันนี้เลทก็ยังเชื่อไปที่คนที่เคยเบียดเอาชนะมานะครับเลทเปิดอยู่ที่ สามสอง ฝ่ายแดงนะครับหนึ่งอุบลสิทธิ์เชฟบุญธรรมยังไงวันนี้ดูได้เปรียบเรื่องรูปร่างด้วยนะครับได้ความสูงความยาวนะครับผมก็มองไปที่ฝ่ายแดงนะครับหนึ่งอุบลสิทธิ์เชฟบุญธรรมนะครับน่าจะอาศัยรูปร่างบวกกับจังหวะฝีมือดูเร็วกว่านะครับวงนอกดูเร็วกว่านะครับแล้วก็เคยเบียดเอาชนะคะแนนมาแล้วด้วยวันนี้มองดูว่าน่าจะย้ำแค้นเอาชนะคะแนนไปได้อีกหนึ่งครั้งนะครับเลทเปิดสามสองอยู่ที่ฝ่ายแดงหนึ่งอุบลนะครับมองไปที่ฝ่ายแดงหนึ่งอุบลสิทธิ์เชฟบุญธรรม สำหรับมวยชอบหนึ่งตัวมองไปที่คู่ที่สี่นี้เลยนะครับฝ่ายแดงหนึ่งอุบลสิทธิ์เชฟบุญธรรมเลทเปิดสามสองนะครับ มวยชอบที่ศึกจ้าวมวยไทยมองไปที่คู่ที่สี่ฝ่ายแดงนะครับหนึ่งอุบลสิทธิ์เชฟบุญธรรม สำหรับวันนี้นะครับ ก่อนที่ท่านจะนำไปลงทุนนะครับขอให้ท่านนำไปวิเคราะห์ก่อนอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าการลงทุนนะครับตั้งอยู่บนความเสี่ยงเพราะฉะนั้นผู้ลงทุนควรลงทุนด้วยความระมัดระวังนะครับถ้าอยู่ตัวดีก็บังกันเอาไว้หน่อยแต่ถ้าอยู่ตัวไม่ดีนะครับขยับขยายเอาตัวรอดให้สำเร็จนะครับแล้วท่านจะมีความสุขกับการลงทุนในวันนี้อย่างที่บอกนะครับมวยชอบอาจจะไม่ใช่มวยชนะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เสมอไปอาจจะแพ้หมดเลยก็ได้นะครับขอย้ำว่ามวยชอบอาจจะแพ้หมดเลยก็ได้นะครับฉะนั้นท่านเอาไปวิเคราะห์ก่อนการลงทุนอีกครั้งหนึ่งครับแล้วก็ขอให้ทุกท่านโชคดีกับการลงทุนในวันนี้นะครับร่ำรวยร่ำรวยเงินทองเฮงๆรวยๆทุกท่านนะครับวันนี้เข้าตัวไหนจิ้มตัวไหนลงทุนตัวไหนก็ขอให้ถูกแล้วก็เข้ากันทุกตัวเลยนะครับสุดท้ายนี้ก็ขอให้พี่น้องแฟนมวยทุกท่านนะครับมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงตลอดปีแล้วก็ตลอดไปแล้วก็รวยๆเฮงๆทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ